งงไปหมดแล้วอยู่ดีๆพี่เก่งก็ออกมาโพสต์แรงถึงเอ๋มิราว่าหน้าไหว้หลังหลอกไม่ขอปกป้องอีกต่อไปข้องใจประเด็นไหนออกมาพูดเองเลยอย่าแอบอยู่หลังเพจแล้วรับบทน่าสงสารแบบที่เคยทำมาก่อนประกาศพร้อมจบที่โหนกระแส กลายเป็นเรื่องให้ต้องจับตาหลังจากที่ก่อนหน้านี้เอได้ประกาศยุติบทบาทเจ้าของแบรนด์ที่ทำร่วมกับพี่เก่งซึ่งพี่เก่งก็เป็นคนที่เอนับถือเหมือนพี่น้องเคยช่วยสู้ในเคสอดีตสามีครูไพบูลย์จนชนะและให้โอกาสเอได้ทำงานให้บ้านเป็นโบนัสแต่ดูทรงคงจบไม่สวยเพราะเอหอบข้าวของออกจากบ้านหลังนั้นไปแล้วแต่เธอก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับใครยังรักและเคารพพี่เก่งและทุกคนเหมือนเดิมก่อนที่เอและวายแฟนหนุ่มจะหันไปซบอกเมวาสนาเจ้าของโรงงานพันล้านและเริ่มธุรกิจใหม่เป็นเจ้าของแบรนด์เต็มตัวสักที
พาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร ถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน
ทำเอาพี่เก่งถึงกับอุณหภูมิพุ่งปี๊ดต้องออกมาโพสต์สับๆบอกไม่อยากทำร้ายใครแต่ตอนนี้เรื่องมันกระทบถึงลูกพี่เก่งแล้วจะไม่ปกป้องใครอีกกล้าสร้างเรื่องเท็จมาใส่ความยังไม่พอใส่ร้ายเมียผมอีกบิดเบือนข้อมูลทุกอย่างมีแค่คนเดียวที่รู้คิดว่าใครจะส่งให้เพจขยะพร้อมท้าด้วยว่าเอ๋มิราข้องใจประเด็นไหนก็ออกมาพูดด้วยตัวเองเปิดหน้าชนกันมีอะไรก็มาคุยมีหลักฐานอะไรเอามาเปิดฟังแล้วชาวเน็ตก็อดเห็นใจเอ๋ไม่ได้จะเอาอะไรไปสู้กับเพื่อนนอกเขาเป็นถึงคนมีความรู้หรือบางเมนก็บอกว่านี่นะหรอที่เคยพูดว่ารักน้องจะปกป้องน้องและหลายคนก็ยังท้ายคนสนิทของพี่เก่งเอาหลักฐานเด็ดออกมาสักทีที่บอกมีวงจรปิดอะไรน่ะรีบๆเปิดเลยจ้าขณะที่เอ๋มิราก็ได้ไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นดังกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ยอมรับว่าตอนแรกที่เห็นวายถ่ายคลิปกับอ้ำคืองอนจริงๆนั่นแหละเพราะมาเห็นคลิปคอนเทนต์พร้อมกันกับทุกคนแต่ยืนยันว่าสองคนนั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลยเธอแค่รู้สึกว่าทำไมผู้ใหญ่และคนรอบข้างไม่บอกก่อนวายเป็นแฟนของเธอเอาไปจับจิ้นกับคนอื่นมันเหมาะสมหรอ
หนูเห็นคลิปนานหรือยังนะคะทุกคนค่ะหนูก็เห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยหนูหนูไม่คิดว่าเขาจะไปจับจิ้นกันหรอกแต่ว่าทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็บอกว่าเออมันไม่เหมาะสมคือหนูมองว่าที่ที่มันมันเป็นประเด็นเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคลิปนั้นน่ะมันสื่อออกมาให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นแบบนั้น
โดยวายก็บอกว่าวันนั้นเขารู้แค่ว่าไปถ่ายงานแต่ไม่ได้รู้ดีเทลอะไรทั้งสิ้น ถ่ายเสร็จไวก็รีบโทรหาเอทันที ส่วนสาเหตุที่เอตัดสินใจแยกออกมาจากพี่เก่งไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ จริงๆเขามีปัญหาหลังบ้านกันอยู่แล้ว เธอไม่โอเคกับการทำงาน พอสอบถามถึงเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากทีแรกที่เข้าใจว่าเป็นเจ้าของแบรนด์มาตลอด ก็ถึงบางอ้อว่าไม่ใช่นี่นาทำให้เอตัดสินใจเดินออกมาบนหนทางใหม่ของตัวเอง
มันมันไม่ใช่เรื่องนี้จริงๆมันมีปัญหาก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่หนูแบบไม่โอเคเรื่องการทำงานนี่แหละทุกคนหนูได้เปอร์เซ็นต์ยังไงหรือว่าอะไรยังไงเพื่อนชี้แจงออกมาแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนูรู้แล้วว่าอ่าหนูไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์หรอ
ด้าน เอฟ ซี ก็บอกพร้อมสนับสนุนเอเสมอ ขณะที่ฝั่งอั้มโหนกระแสก็งานเข้าไม่แพ้กัน ล่าสุดโป๊แตกจากที่บอกว่าเป็นดาวมหาลัย ก็มีคนออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเธอเป็นแค่ดาวคณะเท่านั้นจ้า ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปสุดที่ตรงไหนยังไงก็ขอให้จบกันด้วยดีแยกย้ายกันทำมาหากินดีกว่าค่ะ